ครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ วันนี้ผมมีเมนูเหนือมานำเสนอแล้วนะครับ แก๋งบ่าฟักหม่นครับ นี่ครับ แก๋งบ่าฟักหม่นครับ พอดีได้ฟักลูกบ้านมา แก๋งฟักหม่นหรือฟักเขียวครับ ทางภาคกลางก็เรียกฟักเขียวนะครับ ครับ ก็แก๋งใส่ไก่บ้านนะครับ แก๋งใส่ไก่ ไก่บ้าน แก๋ง ครับ แก๋งใส่ไก่บ้านนะครับ ถ้าบ่มีไก่บ้านก็ใส่หมูก็ได้ครับ ใส่ไก่พันธุ์ก็ได้ แล้วแต่ครับ แล้วแต่คนชอบเนาะ แล้วแต่วัตถุที่เขามี เครื่องปรุงทางเหนือก็อาจจะมีเยอะหน่อยนะครับ พริกแห้ง ตะไคร้ ข่า กระเทียม หอมแดง เครื่องเทศ แล้วก็บ่าแขว่นครับ แล้วก็ผิวมะกรูดครับ กะปิครับ ก็ผมตอนตำผมใส่ใบนี้ตวยหน่อยนึง ใบมะกรูดครับ ใส่ด้วยผิวมะกรูดนิดนึงครับ น้ำแก๋งมันจะหอมดี แล้วก็รากผักชีนะครับ โขลกรวมกันจนละเอียดเลยนะครับ พอแก๋งตุ๋นจนสุกแล้วเราก็เอาผักชีโรยหน้า จะหอมมากเลยครับ แก๋งมันจะหอมเครื่องเทศ บ่าแขว่นนะครับ อาหารเหนือครับ อาหารพวกนี้เวลาขึ้นบ้านใหม่ กิ๋นแขกแต่งงาน บ้านศพบ้านซากนี่เปิ้นจะนิยมทำกั๋นครับ แก๋งหม้อใหญ่ๆ แล้วก็สู่แขกเกื้อตี้มาแอ่วงานทั้งหมดเลยครับผม ก็เดี๋ยวรอดูโขลกน้ำพริกนะครับ เอาพริก กระเทียม ตะไคร้ ข่า โขลกใส่เครื่องเทศบ่าแขว่น ตำจนละเอียดเลยครับ แล้วก็เอาไปผัดน้ำมัน เอาไก่ผัดใส่ด้วยกั๋น ตั้งน้ำจนเดือด น้ำซุปไก่ออก ฟักใส่ ตุ๋นไว้ ก็เป๋นอันเสร็จพิธีครับ อ่ะ รอติดตามครับ ครับผม มาถึงวิธีการทำนะครับ พริก กระเทียม ชุดเครื่องเทศนะครับ ชุดเครื่องเทศ 5 บาทครับ ใส่หมดเลย หนักเครื่องครับทางเหนือ แล้วก็ตามด้วยมะแขว่น ตำ เพราะมันตำยากก็ตำให้มันละเอียดก่อนนะครับ ใส่บ่าแขว่นลงไปหน่อยหนึ่ง แก๋งมาหอมโซะๆ แน่นอนครับ ผิวมะกรูด จะตำนี่ให้ละเอียดก่อนครับ เดี๋ยวก็ใส่ผิวมะกรูดกับตะไคร้กับข่านะครับ ครับผม ตำเครื่องเทศละเอียดก็ใส่ตะไคร้ ข่านะครับ ข่า ตะไคร้ พริก <coughs> ลงไป ครับผม ตำต่อเลยครับ ครับ ตำจนละเอียดเสร็จ เรื่อยๆ ใส่เรื่อยๆ ครับ ใส่ผิวมะกรูดไปอันหนึ่ง ผมใส่ใบมันตวยหอมดีครับ ใส่หอมแดง ใส่หอมแดง มันตำยาก ตำต่อนะครับ ครับ ตำจนละเอียดก็ผมใส่กะปิ ต้องใส่กะปิหน่อยนะครับ ครับ ใส่กะปิก็ตำต่อเลยครับ ก็เป็นอันเสร็จพิธีครับ เดี๋ยวก็ไปตั้งหม้อได้เลย ทีนี้ก็มาถึงวิธีการทำนะครับ ตั้งกระทะ ที่จริงใช้หม้อก็ได้นะ แต่ว่าหม้อมันมุมดูมันแคบครับ ผมเลยใช้กระทะ ใส่น้ำมันพืชลงไปครับ บางบ้านเขาอาจจะต้มไปเลยก็ได้นะ แต่ผมว่าสีสันมันตอนแกงมามันไม่เวิร์กครับ นี่ครับ พริกแกงโขลกจนละเอียดแล้วครับ พริกแกงเขา ก็ผัดพริกแกงแป๊บนึงนะครับ ครับ ผัดพริกแกงจนหอมนะครับ ก็เอาไก่บ้าน มันใส่หมูก็ได้นะครับ แต่ผมใส่ไก่บ้าน ใส่ไก่บ้านมันหอมดี มันเป็นไก่เมืองครับ ผัดต่อ โอ้ย หอมกลิ่นเครื่องเทศบ่าแควน หอมกลิ่นบ่าแควนเครื่องเทศทั้งนั้นเลย คนชอบผักผมใส่ใบมะกรูดไปสองรอบ แต่นี้รอบแรกก่อน เดี๋ยวใกล้จะสุกใส่อีกทีนะครับ อื้อหือ กลิ่นเครื่องเทศพริกแกง พริกเครื่องเทศบ่าแควนนะครับ เจอใส่ใบมะกรูด หอมโต๊ะโต๊ะ ครับ ผัดไปเรื่อยๆ ก่อนนะครับ ผัดจนไก่มันแห้งก่อนเนาะ ครับผม ผัดจนไก่มันแห้งเต็มที่นะครับ แล้วก็เติมเร่งแก๊สเลยครับ เร่งแก๊สแฮงๆ แล้วก็เลย แล้วก็เอาน้ำใส่ ครับ เอาน้ำใส่แล้วตุ๋นจนมันเดือดสักกำนะครับ ให้มันเดือดสักกำแล้วก็ค่อยเอาบ่าฟักหม่นใส่ครับ นี่ครับ มันจะได้น้ำสีแดง น้ำหน้ามันดี ถ้าเอาผัดน้ำมันหน่อย รอดูตอนมันเดือดครับ ครับ เดือดได้ตี้แล้วครับ เดี๋ยวก็รอแป๊บนึง เอาฟักใส่เลยครับ ครับผม เดือดจัดแล้วครับ ใส่ฟักหม่น ฟักเขียว ฟักหม่นลงไปเลย ใช้เวลาต้มอีกประมาณ 20 นาทีนะครับ เพราะว่าฟักนี่มันจะสุกจ้าหน่อย หม้อใหญ่ๆ เลยครับ อื้อหือ แกงทีไม่ใช่แกงน้อยๆ นะ รอติดตามครับ ครับผม โอ้ย หอมกลิ่นเครื่องเทศ หอมกลิ่นไก่บ้าน ผิวมะกรูดครับ สุดยอดความหอมเลย เดี๋ยวสุกมากิ๋นกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นะครับ มันใช่ยิ่งกว่าอย่างนี้ครับ รอติดตามครับ ครับผม เร่งแก๊สไว้ประมาณ 15 นาทีนะครับ ก็ถือว่าเกือบสุกแล้วครับ ครับ หน้าตามันก็หอมไปสามบ้านเลยครับ หอมไก่ หอม ผมใส่รอบสุดท้าย ผิวใบมะกรูดฉีกอีกนิดนึง แล้วแต่คนชอบนะ ไม่ชอบก็ใส่ทีเดียวจบครับ ครับ พอมันสุกมาแล้วก็ตักใส่ถ้วย แล้วก็เอาผักชีโรยหน้า ก็ถือว่าเป็นอันเสร็จพิธีครับ ก็รอชิมนะครับ เดี๋ยวผมตุ๋นไว้อีกประมาณ 5 นาทีครับ ครับผม เสร็จแล้วครับ ก็เติมน้ำปลาแท้ลงไปนิดนึงนะครับ เติมผงชูรส รสดีตามใจชอบนะครับ เติมน้ำปลาไปนิดหน่อย น้ำปลาแท้นะครับ พอดีกลมกล่อม ครับ ก็เดี๋ยวตักให้ชิมเลยครับ ครับผม นี่ครับ หน้าตาของแกงบ่าฟักหม่น ฟักหม่น ฟักแก้วครับ ก็ชิมดูเลยครับ ฮ้อนหน่อยเน่อ แก๋งใส่ไก่บ้านนี่ยังหอมเลยครับ กิ๋นกับข้าวเหนียวนี่ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็จ้ำกับแก๋งไปเลยครับ มันฮ้อนครับ ครับ ครับ ฟักหม่นฮ้อนๆ น้ำซุปมันเข้มข้นหอมเครื่องเทศสมุนไพรนี่ครับ ครับ ชิมดู กลิ่นเครื่องเทศนะครับ ฮ้อน แก๋งใส่ไก่บ้านมันเข้ากั๋นดีครับ ฮ้อนครับ ข้าวเหนียวฮ้อน ไก่บ้านครับ ข้าวเหนียวฮ้อนๆ มีเหมาะกิ๋นวันนะ ไก่ก็บ่เหนียวเกิน เป๋นไก่บ้านไก่สาว กิ๋นอร่อยเลยครับ ไก่บ้านไก่สาว น้ำซุปของไก่มันออกมาแบบ ไก่บ่เหนียวนะครับ เพราะว่าเฮาต้มไว้เมินครับ เดี๋ยวลองช้อนมาดู มันเป๋นไก่สาวครับ พอดีอะรสชาติ แก๋งบ่าฟักหม่นนี่เป๋นงานพวกขึ้นบ้านใหม่ กิ๋นแขกแต่งงานครับ งานศพงานสากอะ คนเมืองเปิ้นก็นิยมทำเอาไปสู่แขกเหรื่อตี้มาเที่ยว มาร่วมงานนะครับ มันก็ทำบ่ยากแล้ว มันก็เป๋นอาหารเหนือ อาหารเหนือ อาหารรุ่นล้านนานะครับ รุ่นบรรพบุรุษละ เป๋นแก๋งบ่าฟักหม่น จ่อผักกาดพวกนี้ครับ เวลามีงานศพงานสากขึ้นบ้านใหม่ กิ๋นแขกแต่งงาน มันก็นิยมไปทำกั๋นครับ ใผว่าลุงเด่นเวลากิ๋นยาฆ่าเชื้อ เวลาชอบบ่ก้นอาหารนั่น <laughs> สงสัยจะแต๊ครับ นะครับ ชิมดูเหมือนกัน ครับ ครับ แก๋งเติม แต่บ่ใส่ปลาร้านะครับ แก๋งพวกนี้จะใส่พวกเครื่องปรุงรสดี น้ำป๋าเนี่ยนะครับ กะปิ ถ้าเป๋นกะปิแก๋งก็จะเข้าท่านะครับ กะปิแก๋ง พวกเครื่องเทศ บ่าแขว่นเนี่ยคือขาดบ่ได้นะครับ ก็ลองไปทำดูนะครับเพื่อนๆ ก็แก๋งคนเมืองครับ ถ้าบ่ใส่ไก่ก็ใส่จิ๊นหมูก็ได้เนาะ บ่มีไก่พันธุ์ก็ บ่มีไก่เมืองก็ใส่ไก่พันธุ์ครับ โอเคนะครับ ผมลองทำดูนะครับ ครับผม มาก็ลองไปทำดูนะครับ โอเคนะครับ ครัวบ้านทุ่งกับลุงเด่นพากินพาเที่ยวครับ พามาทำแก๋งบ่าฟักหม่นใส่ไก่เมืองครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวขอตั๋วกิ๋นต่อเลยครับ